มึงพูดดิมึงมีอะไรมึงก็พูดดิมึงจะซิปทำไมมึงให้คนอื่นพูดทำไมวะ
ประมาณนั้นครับคือถ้าอย่างเหตุผลที่เรารับฟังกันมาหลายๆครั้งก็จะเป็นเลิกงานกลับมาช้า กลับมาทุ่มครึ่งกลับมาสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากแบบช่วงเวลานั้นที่เราต้องการอ่ะสมมติว่าตั้งแต่ตอนเนี้ยเราเซตไว้ที่ทุ่มหนึ่งถ้าทุ่มหนึ่งคุณไม่สามารถมาได้จริงๆแบบตลอดแบบทุกวัน อะไรแบบเนี้ยก็ต้องพักจริงๆ ถ้าแบบว่าจะต้องให้มันแบบว่า35ตลอดเวลาอะไรมันก็ควรจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ผมมองว่าคนไม่ค่อย ชอบเข้ามาอยู่ในเมืองอ่ะมันไม่มีอะไรให้ทำแต่ผมอันนี้ผมค่อนข้างเห็นต่างนิดนึง พี่สมเคยพูดไว้นานแล้วว่าถ้าคุณไม่เข้ามาอยู่ในเมืองมันก็จะไม่มีอะไรให้คุณทำ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเซตไปที่ทุ่มหนึ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ แล้วคนที่เรารับเข้ามาใหม่หรือคัดเข้ามาใหม่มันอยู่ในทุ่มหนึ่งจริงๆเนี้ยมันก็จะ น่าจะปรับตรงนี้ได้ครับแต่มันต้องเป็นเรื่องที่ ลุงต้องตัดสินใจเด็ดขาดจริงๆว่าจะเอาแบบนั้นไหมซึ่งหลายๆคนอาจจะต้องไป
อืม
ที่หายหน้าหายตาไปจากลุงจริง
แต่มันก็ทำใจยากได้ยากอยู่นะไอ้เหี้ย
ๆใช่ครับใช่ เรื่องนั้นมันทำใจได้ยากครับเพราะว่า เราอยู่ด้วยกันมาครับเราผ่านอะไร กันมาหลายอย่างครับหลายๆคนในนี้ก็
อืม
อยู่มาร่วมหลักปีกว่าครับ มันเราผ่านอะไรมา ช่วงก่อนหน้านี้ที่มันเยอะมันก็เจออะไรมาหลายอย่างครับ
ขอค้างครับพี่เป๊ป
ยังไง
ที่พี่บอกว่าพี่สมบอกว่าถ้าไม่เข้ามาไม่มีอะไรทำผมเข้ามาผมยังไม่มีอะไรทำเลย
มันก็ตอนนั้นพี่สมแกพูดไง
แต่มึงยังอยู่ไง
ใช่แต่ก็ยังอยู่
ถ้ามึงก็ยังอยู่อ่ะมึงไม่มีเหี้ยอะไรทำแล้วมึงอยู่ได้ไง
ทุกวัน
โอ้
อ่ะเพื่อน
นี้ผมเสียค่าข้าวค่ารีโหลอดโคตรเยอะเลยเนี่ย
ผมพูดบอกไม่ถูกอ่ะ
อืมแต่มันก็ยังอยู่ไง
ผมพูดเป็นคำพูดไม่ถูกอ่ะ
โอเคต่อเลยพี่
ก็ประมาณนั้นแหละ ที่พูดไปคือ ถ้าจะให้เป็นแบบนั้นมันต้องตัดสินใจเด็ดขาดจริงๆแต่ผมขอค้านหนึ่งเรื่องจริงๆครับถ้าเป็นช่วง story อ่ะถ้าไม่ใช่เรื่องหัวเด็ดตีนขาดอ่ะเราค่อนข้างครบครับ
อืม
นี่ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าผมเป็นคนเช็คตลอดเราค่อนข้างครบในช่วงเวลา story ยกเว้นบางคนที่แบบหัวเด็ดตีนขาดจริงๆแบบไม่ได้สามารถเปิดคอมได้อะไรเงี้ยถ้ามันเปิดคอมได้มันเข้ามาแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นช่วงวันเวลาปกติอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่าบางคนก็แบบอ่ะช้าหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ถ้าหน่อยแต่มันไม่มีของเลยนะแม่มึงดูเดี๋ยวตอนเวลาเล่น story จริงๆของหมดนะเว้ยมึงอย่าลืมนะเว้ยคือกงเกาะไอ้เหี้ยอะไรมันก็ไม่ฟาร์มกันเลยนะเว้ยมึงลองสังเกตดีๆเด็ มันไม่เข้ามาฟาร์มไม่เข้ามาทำเหี้ยอะไรเลยนะเว้ย มึงเห็นมึงลองมองหลายๆคนดูดิไอ้เหี้ยเกาะก็ยังไม่มีเลยแม่งขออย่างเดียวเว้ย แล้วมันบอกไม่มีเหี้ยอะไรทำได้ไงไอ้เหี้ยเกาะตัวเองไม่มีเลยควยไม่มีอะไรทำ อาวุธเท่าเดิม ทุกอย่างเท่าเดิมแต่บอกไม่มีอะไรทำ มันก็แปลกๆอยู่ปะ แอบแปลกอยู่นะ
ใครมีไอเดียอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมช่วยกันพูดได้ในมุมของตัวเองอ่ะอันนี้ผมพูดในมุมของผมออกไปแล้ว
มุมอะไรวะไอ้เวทมุมเทียงหรือมุมอะไร
ไม่ตลกนะพี่ก๊อตตอนเนี้ย
เออมีเรื่องอะไรกันวะ มันหาคนไม่มาใช่ไหม
เออ ถูกต้อง
บ่ายมีกูไอ้เตะสองคนน่ะมึงคิดว่าไงอะ มึงมีโอลิเหลือที่ไม่ใช้ให้พี่บ้างเหรอวะน้อง โอลิอ่ะโอลิเทพอ่ะมีป่ะไอ้พัด ไอ้เฮนี่เมอร์แกไอ้พัด
เดี๋ยววันพรุ่งนี้คนน่าจะมาเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เนี่ยวันเนี้ยมึงกลับไปนอนคิดดูดิทุกคนเลยว่าจะเอายังไงดีอย่างนี้มันแย่เว้ย ถ้าไม่ไหวเราก็ต้อง จบเส้นทางมันกูมองว่าเราก็มาไกลแล้วอะ
ไอ้พัดพี่คิดได้แล้วนะว่าเดี๋ยวเราไปเล่นพับจีตอน
เรากลับไปนอนคิดดูดิว่าเราจะเอาไงดี
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคิดได้ละเราไปเล่นพับจีดีกว่าไม่ต้องคิดมาก เอาไปทะเลาะกับพวกสัมภเวสีที่นู่นเลย
ออกมาครับไอ้มัด
สู้สู้ครับเฮีย
ครับผม
พี่ปื้ดสุดเส้นทางนี่คืออะไรเหรอพี่
ยุบแก๊งดิเฮีย
ใช่เหรอจะยุบเหรอ
เออถ้ายุบแล้วจะอยู่ไหนเนี่ยโจทย์เราเต็มเมืองเลยเนี่ยไอ้เฮีย
อยู่2.0
กูก็หนีดิ
ถ้าไม่มีชุดดำนี่น่าจะโดนกระทืบไปแล้วเรา
อยู่2.0
กูฆ่าตัวตายดิไอ้เหี้ย
เออฆ่าตัว
กูไปคนแรกอะ
กูทำ กูจะไม่เข้าเมืองเลยแล้วก็อยู่ กูจะไม่เข้ามาเลยอ่ะกูจะไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมอ่ะ
อยากยุบเลยอยู่ได้แป๊บเดียวเอง
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่
ก็บอกอยู่มัน
คือลุงเขาลุง
ไม่ก็บอกอยู่มันแก้ไม่ได้มันอยู่ที่สันดานคนไอ้เหี้ย
คือ ลุง ลุงเขาบิวอยู่ลุงเขาบิวคนที่มันไม่มาอยู่
พอจบเรื่องเนี่ย เราก็ให้ออกไปเด แต่ตอนวัดสุพัฒน์
เว้ยมันถึงรู้มึงแล้ววะ ว่ามึงต้องเป็นคนนำต่อละ
ไม่เอาไม่นำไม่ชอบนำ
มึงนำไงมึงนำอยู่ข้างหลังให้พัดเป็นคนออกการสั่งการ
ชอบตาม
โอ้โห สั่งนี่ตัวลำบากเลยพี่ มันต้องแบบพวกระดับหัวอะอย่างคนอื่นฟังมันต้องคนแบบนั้น
เอาจริงๆมันก็ยังดูอะไรไม่ได้เพราะมันเพิ่งต้นเดือน อาจจะติดลมบนพัดก็ได้เล่น story ใหญ่มา แต่ story เราก็ฟกนะ
ไปแยกย้ายก่อนค่อยคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้
สลายโต
เอาไว้คิดกันมาดีว่าเอาไงดีไป
แลกเงินทำได้ไหม แลกเงินก่อนแยกย้ายได้ไหม
ไปแลกเงินกันก่อนไปแลกเงินกันก่อน
พี่เก่งถือเงินด้วยพี่ พี่เก่งถือเงินด้วย
Go, let's go, let's go.